ผมได้เคยทำคลิปการสร้างกระเพาะลงสีไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งในตอนนั้นจะใช้ลูกปืน ยู ซี พี สองศูนย์ห้า เอ่อสำหรับเป็นตัว ปรับตึงสายพานที่ตีนกระเพาะนะครับ ซึ่งโครงสร้างรู้สึกว่าอาจจะยุ่งยากไปนิดนึง มาคลิปนี้ผมจะมาพาทำชุดปรับตึงสายพานตีนกระเพาะอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้ลูกปืนตุ๊กตา ประเภท ยู ซี ที นะครับ ยู ซี ที สองศูนย์ห้า นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะหาซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างจะสะดวกและใช้ โครงสร้างองค์ประกอบต่างๆไม่ไม่ซับซ้อนนะครับ สำหรับการทำชุดเสื้อตีนกระเพาะนี้ก็ให้ท่านย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้เคยลงไว้แล้วเป็นขนาดเดียวกันนะครับ จะแตกต่างกันก็ตรงที่ใช้ลูกปืน ตุ๊กตานี่นะครับ เป็นแบบนี้จะมา ใช้เป็นตัวปรับเร่งสายพานของกระเพาะนะครับ เริ่มจากใช้เหล็กฉากนะครับ นิ้วคูณนิ้ว ยาวห้านิ้วนะครับ สองตัว สองชิ้นนะครับ มาเป็นตัวประคอง ลูกปืนตุ๊กตานะครับ ร่วมกับเพลาครึ่งนิ้วนะครับ หรือสี่หุ่นนะครับ ยาวห้านิ้วเท่ากัน แต่มาเป็นตัวให้ตัวลูกปืนตุ๊กตาตัวนี้มันเป็นตัวเกาะสไลด์นะครับ จะเชื่อมในตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ความสูงจากตัวฐานก็คือครึ่งนิ้ว โดยใช้เพลาครึ่งนิ้วมาหนุนเพื่อให้ได้ระดับ นะครับ จากนั้นเราก็เชื่อมแท็กหัวท้าย ครับเราจะใช้เพลาสี่หุ่นหนุนด้านล่างนะฮะเพื่อให้ความสูง ได้ระดับเดียวกัน นะครับ เมื่อเชื่อมแท็กหัวท้ายเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะ ได้มาลักษณะเช่นนี้นะครับ จะมีความสูงจากตัวฐาน ครึ่งนิ้วเท่ากับขนาดของเพลานะครับ จากนั้นเราก็มาเชื่อมเสริมความแข็งแรงด้านบนนี้ ซึ่งผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเพลาจะเป็นตัวให้ตุ๊กตามาเกาะแล้วสไลด์ขึ้นลงนะครับ ก็จะมีซ้ายกับขวา ส่วนตัวเพลาก็จะอยู่ในร่องด้านข้างของ ลูกปืนตุ๊กตาพอดีนะครับ ตัวเกลียวเร่งผมจะใช้เป็น แท่งเกลียวสี่หุ่นนะครับยาวหกนิ้ว มาเป็นตัวเร่ง ตึงสายพานหรือปรับระยะของสายพานขึ้นลงนะครับ จะใช้แท่งเกลียวนะครับมา ยึดน็อตติดกับตัว ตุ๊กตานะครับ ล็อกให้แน่นถ้าจะให้ดีนะครับก็ควรจะมีแหวนสปริงสักตัวหนึ่งนะครับมาเพื่อไม่ให้มันคลายตัวได้ในขณะที่ใช้งานนะครับก็ล็อกให้แน่นไปเลยในตัวนี้ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมก็จะแค่ประกอบคร่าวๆนะครับเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่าง นะครับจากนั้นก็นำตัวประคองตุ๊กตามาประกอบเข้ากับ ตัวเสื้อตีนกระเพาะนะครับ ซึ่งตำแหน่งเจาะรูพวกนี้ก็จะใช้ ประกบกับตัวตุ๊กตามาแล้วก็มาทาบหาตำแหน่งที่ พอดีกับ เป็นเป็นตัวประคองตุ๊กตานะครับ ซึ่งตุ๊กตา ยู ซี ที นี้ บางยี่ห้อก็อาจจะมีขนาดที่แตกต่างกันบ้างก็ให้ใช้ขนาดจริงนะครับมาทาบเพื่อเจาะรูและให้ตุ๊กตาอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ นี่นะครับเมื่อประกอบเข้ามาเราก็จะมี รูสอดขึ้นไปด้านบนเพื่อใช้เป็น ประคองตัวน็อตเร่งนะครับ ทำการประกอบร้อยน็อตของตัว ประคองตุ๊กตา จัดระยะให้พอดีนะครับไม่ให้หนีบตุ๊กตาแน่นเกินไปหรือหลวมเกินไปให้พอดีพอดีนะครับ อันนี้ผมจะใช้น็อตสองหุ่นครึ่งนะครับเพื่อความแข็งแรง ครับจัดระยะให้พอดีกับตุ๊กตาแล้วก็ ขันให้แน่นนะครับซึ่งในตัวอย่างนี้ผมก็จะขันแค่คร่าวๆก่อนนะครับเพื่อสาธิตเป็นตัวอย่าง ด้านบนจะเสริมเหล็กแล้วก็เจาะรูให้ตรงแนวกับตัวเกลียวเร่งนะครับ เสริมเหล็กเพื่อความแข็งแรง แล้วเราก็จะมีน็อตประกับ อีกตัวหนึ่งเพื่อ เมื่อเราปรับได้ระยะแล้ว เราก็จะได้ล็อกให้แน่นไปเลยนะครับ นี่แหละครับ ซึ่งในการทำงานของมันเราก็ปรับน็อตเร่งอยู่ด้านบนนี้นะครับ ก็สามารถปรับระยะ ตึงสายพานได้ง่ายๆ ด้วยโครงสร้างที่ไม่ได้ซับซ้อนนะครับ และสาเหตุที่ผมใช้เป็นยึดน็อตนะครับ ก็เผื่อไว้ในกรณีที่ เอ่อถ้าตุ๊กตานี้มันเสียนะครับ เราต้องเปลี่ยน เราไม่สามารถจะสไลด์ลงด้านล่างได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีเพลาร้อยอยู่ ฉะนั้นเราก็ต้องมาถอดตัวสไลด์ตัวประคองตัวนี้ออก แล้วเพื่อจะรูดตุ๊กตาออกตรงๆออกมาได้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ